ปั้นเตาถ่านนะครับ นี่รัศมี เมตรสิบห้าเซน
พ่วงสร้างว่า
คงขอบนี้สามสิบ ใช้เป็นดินเหนียวนะครับปั้น รอชมตอนต่อไป ครับ ปั้นไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆแล้วมา
นี่ในขั้นตอนแรกก็ จะมีทางเขา นั่นคือลานผสมปูน
ยามนั้นละว่าสูตรอันผงปุ๋ยก็ว่า
แหล่งผสม
ก็เลยยามคนทาน
ดิน
มันจะบ่ได้คนลงไปยาก
ครับ ขั้นตอนต่อไปใส่เหล็ก
นี่บักท่านต้นนั้นรสชาติแซ่บอยู่เด้ต้นของยายจ่อง
เสริมเหล็กเพื่อความแข็งแรง
นี่อะไรของเขาอยู่
ครับผมเสร็จเรียบร้อย ใส่เวลาไป อาทิตย์ กว่าๆ
มาปักไว้
เพราะว่าต้องรอดินแห้งด้วย
เพียงหกสิบเส้น มันเป็นบ่เทีย ลักมาปัก เด็กมีซ้ำนี่ล่ะบัดนี้นั่นขันสามสองลักน่ะตัวโตจังไปลอยใส่มา
เริ่มทำวันที่สองเจ็ด กรกฎาคม
มัน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มันเป็นหานุที่ฝนตก
ภาพเป็นมันข้างในครับ ตอนนี้ยังไม่ทันแห้งดี เป็นไง โอ้โห
มีว่ากุดจีนว่า เมื่อเมื่อตัวจีนมีว่า จักเดียว
มันนี่มาเห็ดหลังคา ตอนนี้เผาแล้วสิได้ประมาณอยู่ สามสิบกระสอบเลยครับ จากอาจารย์เป็นบอกมา ครับผมวันนี้ทำการ
พุทธตา
เอาฟืนมาแล้ว
เป็ดเป็ด
เตาปั้นเรียบร้อยหลังคาเรียบร้อย
เดี๋ยวนี้เราอยู่ที่ท้องไหน
กำลังเริ่มทำพิธีการจุดครับ
จุดไฟบางงานอยู่นี่
ติดเตา ดังไฟบ่เป็น
จูดอยู่จูดอยู่นี่ล่ะ
มันมีท่อส่งเข้าไป
ไปจังไดก็ไปเดี๋ยวเขาจะเข้าไปหาอยู่ดอก
ครับ
อยู่ดี
เขาโดนดอก
ผม
ใจจังได